น้องเกลเข็นกระเป๋าเครื่องสำอางถูกถามไหวไหมคำตอบทำคนฟังยิ้มเลย อยู่ในวัยกำลังช่างพูดช่างเจรจาแล้วค่ะสำหรับซุปตาฟันน้ำนม น้องเกล ลูกสาวของชมพู่อารยา ที่มักจะมีคลิปน่ารักน่ารักมาเสิร์ฟให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดป้อมวินิจช่างแต่งหน้าประจำตัวของชมพู่อารยา ได้เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักขณะที่เจ้าตัวได้วานให้น้องเกลเข็นกระเป๋าเครื่องสำอางมาให้ พร้อมระบุแคปชั่นว่าใช้แรงงานเด็กเจ๊เกลทำได้อยู่แล้ว จากนั้นเมื่อใช้เสร็จป้อมวินิจยังวานให้น้องเกลเข็นกลับไปไว้ที่เดิมอีก โดยมีบทสนทนาสั้นๆว่า เอาไปเก็บที่เดิมได้ไหม ไหวไหม ซึ่งสาวน้อยก็ได้ตอบกลับด้วยเสียงอันสดใส แต่แฝงไปด้วยความหนักแน่นว่า ไหว งานนี้ทำเอายอดไลค์กระหน่ำเข้ามาแบบรัวๆ ทั้งยังพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า แบบนี้จะไม่ให้หลงรักน้องเกลได้ยังไง แฟนคลับใจเหลวกันเลยทีเดียวเมื่อได้ยินเสียงน่ารักน่ารักของน้องเกล
น้องเกลลากมาให้ลุงป้อมหน่อยเร็ว ลากมาให้ลุงป้อมหน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเก่งจัง เอาไปเก็บได้ไหมลากไปเก็บที่เดิม ไหวไหม ไหว ลากไปเก็บที่เดิมลูกเก็บที่เดิม เก็บที่เดิมที่เดิมอยู่ไหนที่เดิมอยู่ไหนลูก ไหวนะเก่งเก่งมากเก่งมากตบมือตบมือ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ